กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับ กระผมนายรักษ์ วรกิจโภคาทร กรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงาน งบดุลบัญชีกำไรและขาดทุนของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย สำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้นะครับ ผลการดำเนินงานของทสน.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สินทรัพย์ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท หนี้สิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ส่วนของทุน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาท รายได้รวม สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น หรือตัวที่เราเรียกว่าการสำรองนะครับ สามพันสองร้อยสามสิบหก ล้านบาท รวมเป็นผลกำไร ในปีนี้นะครับ เราติดลบนะครับ ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท คุณภาพสินทรัพย์ณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล้าน มียอดหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือที่เราเรียกว่า เอ็น พี แอล อยู่จำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามจุดแปดหนึ่ง ของเงินให้สินเชื่อทั้งหมดนะครับ ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง ยอดคงค้างเงินให้สินเชื่อเพื่อการส่งออก การลงทุนเพื่อขยายกำลังการผลิต การลงทุนในประเทศ และการลงทุนในต่างประเทศ ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท โดยเป็นยอดคงค้างให้สินเชื่อเพื่อการส่งออกและการลงทุนในต่างประเทศ อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เป็นยอดคงค้างสินเชื่อเพื่อการขยายกำลังการผลิตและการลงทุนในประเทศนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท บริการประกันนะครับ ให้ความคุ้มครองการส่งออก สินค้าทุกชนิดไปยังผู้ซื้อ หรือการประกันชำระเงินนะครับ ที่พวกเราพอที่จะเข้าใจได้ง่ายๆ กว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก เป็นมูลค่าประกันการส่งออกและการลงทุนรวม หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท จึงเรียนมาเพื่อโปรดรับทราบรายงานกิจการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย กราบขอบพระคุณครับ